ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องสู้ผู้สุคนนะครับผม อ่ะมื้อนี้แอดจะพามาตาม แนวทางรัฐบาลไทยกันนะครับ ของงวดประจำนะครับ อากาศครึมๆจักหน้อยนะพี่น้องเนาะอ่ะเริ่มมืดมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะพายุเข้ากันนะครับเอามาเบิ่งกันนะครับก่อนที่จะมืดก่อนที่จะบ่เห็นหุงกันนะครับ ของงวดประจำวันที่สิบหกกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สิบหก สิบหกกยกันนะครับ สองห้าหกหกกัน อ่ะหมึกเจิมจางแล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ งวดประจำวันที่ เปลี่ยนหมึกใหม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ งวดประจำวันที่ สิบหกสิงหา สองห้าหกหกครับผม อ่ะบนอย่างเดียวนะครับ ครับบนอย่างเดียวเด้อบนคือบนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะบนคือบนนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาเบิ่งหลักฐานยอดหลังกัน นะครับงวดที่ผ่านมานะครับแอด ให้ไปนะครับ มีจุดใดกันแน่นะครับ อ่ะนะครับรอสักครู่นะครับแอดหาเบิ่งก่อนนะครับ อ่ะรอสักครู่นะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมหาบ่เห็นเลยครับพี่น้อง อ่ะหลักฐาน ให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สงสัยงวดที่แล้วจะเข้าตะเลขวิ่งนั่นแหละพี่น้อง อ่ะครับงวดนี้ อ่าว่าสิหาหลักฐานไหมพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับ หลักฐานจักจะใส่นะครับเพราะว่ามันหลายโพดนะครับกองอีหลีอยู่ นะครับ <laughs> สมุดกันนะครับ อ่ะหาเบิ่งแล้วก็ยังบ่พออยู่ครับ บ่รู้แอดเอาไปวางไว้ใช้กันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะฉะนั้นแล้วนะนะครับ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายบ่ได้เอาหลักฐานมาเบิ่ง นะครับ นะครับหาแล้วก็บ่พอ จักอยู่หม้องใดกองใดนะครับ อยู่ในหันถุงปุ๋ยนึงแอดจะไปค้นหาก็บ่พอ <laughs> ต้องใช้เวลากันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะฉะนั้นแล้วขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้เอาหลักฐานมาเบิ่งเด้อบนนะครับ บ่ที่แล้วจับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับแบตพูดตรงๆกันได้พี่น้อง จับคู่ไม่เข้านะครับหมดที่แล้วนะครับ อ่ะมาเบิ่งกันนะครับงวดนี้ บ่มีหลักฐานกะบ่เป็นหยังพี่น้องขอโทษขออภัยหลายหาบ่พ้อนะครับ บ่แม่น อ่าบ่แม่นว่าบ่อยากให้มาเบิ่งนะครับพี่น้องอยากให้เบิ่งอยู่แต่มันหาบ่พ้อนะครับ บ่รู้ว่าเก็บไว้ตรงใดกันนะครับก็เคยเอาคลิปกันอยู่พี่น้องบนอย่างเดียวนะครับ แล้วทีนี้มาเบิ่งกันนะครับบ่บ่มีหลายคู่นะพี่น้องบ่หลายคู่กันนะครับ บ่หลายคู่กัน แอดคือให้เลขสามตัวนะครับ อ่ะวิ่งนะครับวิ่งนะครับวิ่งบนเฉพาะบนนะครับเด้อ วิ่ง บนนะครับ งวดนี้ให้วิ่งสาม กับห้านะครับพี่น้องอ่ะ จะเดินต่อกันบ่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งกันนะครับ สามกับห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี สามห้ามานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ปักหลักนะครับบ่ปักหลักมานำกันได้นะครับ แต่งวดนี้นะครับงวดนี้แอดจะเด่นให้ที่สาม นะครับสามบนนะครับ เด่นให้ที่สามกันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะสี เบิก เบิดแต่บ่ได้ไปซื้อมาพี่น้อง เอฟ ซี กับพ่อเห็นกันนะพี่น้องเนาะพ่อมีสีวิสันกันนะครับ เอานะครับพี่น้องทั้งบ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อทั้งแอนแอดกำลังเริ่มตกกันนะครับ ทั้งอุดีธานอนอุดรธานีนะครับเนาะ เอาครับผมนี่ครับ วิ่งบน สามกับห้าเด่นที่สาม นะครับ สามห้ามาด้วยกันได้กอดข้อกันมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะ เลขสูตรของแอดนี่ทางเทียกับมานำกันนะครับมานำกันได้นะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับ แอดจะให้เลขสามตัวนะครับพี่น้อง สามตัว ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ พิจารณาเบิ่งชอบค่อยเอาเด้อ บ่ชอบกับพานนะครับเป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับ แอดจะให้เก้า ห้าสาม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขสามตัวนะครับเก้าห้าสาม นะครับ เลขเก้าเด้อนี่เด้อ นะครับเลขเก้าของแอดนะครับจะงอหน่อยหนึงห่าง เก้า หกสาม เอาไปสองคู่กันพี่น้องที่สองคู่กันเลยนะครับ นะครับหลักร้อยคือเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักร้อยจะมีเก้ามีแปดมีหนึ่งนะครับเด้อ อ่า แต่แอดบ่ลงหลักร้อยให้ดอกห้างเทียมกับมาห้างเทียมกับบ่มานะครับ <laughs> เอานะครับผมเลขสามตัว นะครับเลขสามตัว ก็มี เก้าห้าสามเก้าหกสาม นะครับ เอาให้สองคู่เข็นแขนกันรถพี่น้อง บ่ต้องเอาหลายเอาหลายเปียงทุนกันนะครับ ข่าวคือข่าวรุดคือรุดไปรถนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้องเปลียงทุนหลายนะครับ บ่ไปแวะอยู่หันโชคดีเที่ยวบ่ล่ะนะครับผมงวดเมื่อกี้รุดนะครับงวดเมื่อกี้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาคู่งวดก็ได้อยู่พอได้ใช้ได้สอยกัน หลักแสนนี่แหละพี่น้องบ่หลายหรอกนะครับ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปหาคลิปหาข่าว มาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี กันอยู่ แต่งวดบ่นึงหัน นะครับหมดหลายเติบอยู่ <laughs> บ่เข้านะครับ อ่านะครับคือเอากันความจริงด้วยนะพี่น้องย่ามเข้าก็เข้าย่ามหลุดก็หลุด สูตรของแอดนี่ ที่เข้าส่วนหลายนะครับที่เข้าส่วนหลายหลุดหน่อยนะครับ สมมติว่าสิบงวดนี่สิจะหลุดแค่งวดหนึ่งบ่เกินสองงวดนะครับ เอามาเบิ่งเลขสองตัวนะครับแอดจะจับให้นะครับ งวดนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปลุ้นกันเลยนะครับ สามห้า อ่ะสามห้ามันกันได้นะครับเนาะ สามศูนย์ นะครับ สามสอง นะครับนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะพี่น้องเด้อทั้งสิบทั้งหน่วย บ่ปักหลักเด้อบ่กันทั้งทีเลยพี่น้อง สูตรของแอดนี้ไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วย บ่ต้องถามแอดอีกเด้อว่ามาหน่วยหรือมาบนอามาหน่วยหรือสิบ ไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ ไปได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับสูตรของแอดนะครับ เอานะครับผม ห้าเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับ หกห้า นะครับผมนั่นเห็นบ่ครับพี่น้องไปได้ทั้งหน่วยนะครับ บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องบนอย่างเดียวนะครับบ่เกี่ยวกับล่างกันนะครับ อ่าล่างเคยให้แอดออกคลิปไปแล้วนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไป อ่าเบิ่งคลิปย้อนหลังกันนะครับล่างมาตัวใดกันนะครับ แล้วก็ งวดนี้อ่า คลิปนี้เป็นบนอย่างเดียวนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ อ้าวถ้าผิดถือจังไดถ้าบ่ชอบที่แอดจับให้นะครับ ถ้าบ่ชอบให้แอดจับให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี หา อ่าเด็กของพี่น้อง เอฟ ซี ในใจของพี่น้อง เอฟ ซี จะมาสี่มา หกมาสองมาหนึ่งมาศูนย์ก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี เอามาจับใช้สามของแอดนี่ครับผม สามเป็นตัวอย่างนะครับกับห้านะครับ เอาสุดท้ายท้ายคลิปนี้ขอพี่น้อง เอฟ ซี เอาแอดคือบ่เน้นให้แน่ เอาในใจแอดนะครับในใจเด้อ นะครับ ชอบส่วนตัวนะครับชอบส่วนตัวนะครับ สามห้า กับห้าเจ็ดนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะสามสอง ชอบส่วนตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดเอาได้ครับผม